คนไหนก็ตามโง่สรุปเอาเองว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีชาตินี้ชาติหน้าไม่มีตายแล้วก็แล้วอีแม่คอยบ่เห็นเขียนจดหมายมาจากเทือว่าซั่นนั่นสรุปได้ว่าอันธพาลคนโง่และก็อ่อนแอทางสติปัญญามืดมนอันธพาลเหล่านั้นเกิดมาแล้วกระทำบาปด้วยกายวาจาใจฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามตายแล้วไปตกนรกส่วนบัณฑิตเขาเกิดมาจะยากจะจนจะร่ำจะรวยอยู่ในฐานะใดๆก็ตามเก็บหอมรอมริบร้อยรวงเป็นพุ่มพวงแห่งกัลยาณธรรมมีการเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกระทำคุณงามความดีทำบุญด้วยกายวาจาใจให้ทานสมาทานศีลอบรมจิตตนเองเมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์แล้วคติของเขาไปเกิดเป็นเทวดาหมดบุญมาเกิดเป็นมนุษย์ทีนี้ท่านก็มาพูดถึงคติของคนพาลกับบัณฑิตย่อมไม่เหมือนกันในหมู่คนพาลไม่ประพฤติธรรมไม่รู้จักบุญไม่รู้จักกุศลณเหตุอัตถิปุญญกิริยากุศลกิริยาณเหตุอัตถิสมจริยากุศลจริยาธรรมจริยาเขาจะไม่รู้จักประพฤติธรรมในหมู่คนพาลไม่รู้จักประพฤติให้สงบตรงนี้เป็นถ้อยคำเฉพาะสมจริยานั้นถ้าจะแปลให้ชัดก็แปลว่านั่งให้สงบฝึกตนให้สงบสมะแปลว่าสม่ำเสมอจริยาก็คือการกระทำให้สม่ำเสมอให้จิตกับกายนี่เสมอกันปกติอย่างที่เราตื่นมาตั้งแต่ตีสองนั่นแหละมาทำสมจริยากายรำงับจิตสงบในหมู่คนพาลไม่มีการประพฤติธรรมไม่มีการประพฤติให้สงบไม่รู้จักการทำบุญทำกุศลอัญญมัญญขาธิกาวัตติทุพลมลิกามีแต่กินซึ่งกันและกัน เบียดเบียนข่มเหงผู้มีกำลังน้อยกว่าคนพาลฉลาดเพื่อจะกินคนจน ที่ โง่กว่าคนฉลาดกินคนโง่คนรวยกินคนจนคนเข้มแข็งกินคนอ่อนแอเอาเปรียบกันเบียดเบียนกัน แต่ถ้าเขาประพฤติธรรมประพฤติตนให้สงบ คนรวยเป็นที่พึ่งให้แก่คนจนคนฉลาดเป็นที่พึ่งเป็นพี่เลี้ยงให้แก่คนโง่ทีนี้ภิกษุทั้งหลายคนพาลนั้นแหละที่เกิดมาทำบาปด้วยกายวาจาใจตายไปแล้วตกนรกพ้นจากนรกขึ้นมาเกิดเป็นสัตว์เยเตสตาตินนะภักขาเยเตสตาคูถภักขาเยเตสตาอุทกสมิงอันโทสมิงอสูจิสมิงชียันติมียันติชายันติขออภัยจะไม่ขอพูดภาษาบาลีมันพลุงพลังภิกษุทั้งหลายมีเหล่าสัตว์ที่เกิดมากินหญ้ากินมูดคูดอุจจาระเกิดมาในที่มืดแก่ตายในที่มืดเหมือนไส้เดือนเหมือนกิ้งกืออะไรต่างๆเหมือนยุงอยู่ในห้องส้วมเกิดมาในที่สกปรกเกิดมาในของเน่าแก่เจ็บตายไปในของเน่าเกิดในน้ำอุทกสมิงเกิดในน้ำแก่ในน้ำตายในน้ำ ที่แท้สัตว์เหล่านั้นก็คือคนพาลคนโง่นี้เอง เขาเกิดเป็นมนุษย์แล้วประมาท ไม่รู้จักประพฤติธรรม ไม่รู้จักทำบุญทำกุศล สร้างแต่กรรมบาปหยาบช้า พ้นจากนรกแล้วมาเกิดเป็นสัตว์กินหญ้า สัตว์กินมูตรคูถอุจจาระ มาเกิดเป็นสัตว์ในที่มืด ในน้ำ ในของเน่า ภิกษุทั้งหลาย ครั้นเขากรรมของเขาเบาบาง พ้นจากเป็นสัตว์แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นคนพิกลพิการ กายวิปริต จิตวิปลาส หูหนวก ตาบอด ง่อยเปลี้ยเสียขา เห็นไหมล่ะ ตาหว่างไปไหนหนอนี่ แต่ก่อนว่าจะมาบวช อาตมาจูงมาไปกินข้าว วันนั้นคนไปถ่ายรูปเห็นอาตมาจูงตาบอด ตาบอดนี่มาอาศัยอยู่กับอาตมาเนี่ยเยอะ ปีก่อนนั้นไปทำบ้านให้ ไปต่อน้ำประปาให้ ลูกไข้เมียป่วยมาหา ซื้อดนตรีอิเล็กโทนให้